ปี 2569 สัญญาณอากาศโลกกำลังท้าทายมนุษย์ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษเลยนะครับ เมื่อโลกกำลังก้าวเข้าสู่สภาวะอากาศใหม่ อะไรจะเกิดขึ้นกับเรา
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผม แซค ธนินวัฒน์ พัฒนวิรคุณ เปิดศักราชใหม่ปี 2569 มาดูแนวโน้มโลกที่อาจไม่เหมือนเดิม และเราจะเผชิญสัญญาณสภาพอากาศใหม่อะไรบ้าง รายงานล่าสุดของสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศหรือ IEA และสหประชาชาติ UN Emission Gap 2025 ชี้ชัดว่าแม้ทุกประเทศจะลดก๊าซเรือนกระจกกันอย่างเต็มที่ โลกก็ยังจะร้อนขึ้น 2-2.5 องศา และถ้าไม่เร่งอะไรเพิ่มเลย อุณหภูมิจะแตะเกือบ 3 องศาภายในศตวรรษนี้ นี่คือสัญญาณสำคัญว่าระบบภูมิอากาศกำลังก้าวเข้าสู่ภาวะโลกใหม่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ สิ่งที่วิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วในวันนี้ก็คือธารน้ำแข็งในกรีนแลนด์ทางขั้วโลกเหนือ และแอนตาร์กติกาในขั้วโลกใต้ละลายเร็วกว่าเดิม ระดับน้ำทะเลอาจสูงขึ้นต่อเนื่องปะการังทั่วโลกรวมถึงในอ่าวไทยเสี่ยงฟอกขาวหนัก และฝนสุดขั้วพายุภัยแล้งจะเกิดทีและแรงกว่าเดิม ทั้งหมดนี้คือจุดพลิกผันที่อาจย้อนกลับไม่ได้ จากข้อมูลทั้งหมดโลกจึงจะเผชิญเทรนด์ใหญ่ในปี 2569 ได้แก่อุณหภูมิอาจติดอันดับร้อนที่สุดอีกปี ฝน พายุ ภัยแล้ง รุนแรงขึ้น ความเสี่ยงด้านอาหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเพิ่มสูงขึ้น เมืองชายฝั่ง รวมถึงกรุงเทพเผชิญความเสี่ยงน้ำท่วมมากขึ้น และหลายประเทศจะเริ่มเข้มงวดเรื่องการปล่อยคาร์บอนมากกว่าเดิม นี่คือปีที่ผลกระทบจับต้องได้จริงครับ เราอาจหยุดโลกร้อนขึ้นทันทีไม่ได้ แต่ยังกำหนดทิศทางให้โลกดีขึ้นได้จากการลงมือของเราทุกคน โลกไม่รอให้เราพร้อม เพราะมันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วเราจะฝากโลกแบบไหนไว้ให้ลูกหลานเรา จากสถานีรักโลก 360 องศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว